ปีนี้เป็นปีพุทธศักราชสองพนห้อยปดะคะหมอปลายแนยเอาไว้ว่าทั้ง12ปีนักษัตวนะคะสามารถสวดบทกรณีเมตสูตรจานวนวันละ9จบนะคะเพื่อเสริมเป็นความสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะในทุกๆด้านนะคะคือบทนี้มีความหมายว่าขอพรเทวดานะคะคือเทวดาท่านจะ บทนี้ท่านสามารถเปิดดวงให้กับเราได้นะคะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บูชาพระรัตนตรัยกันก่อนนะคะบทบูชาพระรัตนตรัยรวมถึงการสมาทานศีลห้าขอขมาพระรัตนตรัยนะคะแล้วจึงเข้าสู่บทสวดกรณีมิตรสูตรนะคะเพื่อเป็นการสร้างบารมีให้แก่ตัวเองนะคะบทสวดบูชาพระนะคะ พุทธังชีวิตต่งเมปูเชมิธรรมังชีวิตต่งเมปูเชมิสังฆังชีวิตต่งเมปูเชมินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไตรสรณคมนะคะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปีพุทธังสระนังคชฉามิตติยามปีธรรมังสระนังคชฉามิตติยามปีสังคังสระนังคชฉามิสมาทานศินหปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิการเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุลาเมรยมัชะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิบทขอขมาพระรัตรยนะคะ โยโทโสมหจิเตนะพุทธสมิงปาปะกโตมยาคมาธรมีกตังโทสังสภะปาปังวินัสสันตุโยโทโสมหจิเตนะธรรมมสมิงปาปะกโตมยาคมาธรมีกตังโทสังสภะปาปังวินัสสันตุโยโทโสมหจิเตนะสังคสสมิงปาปะกโตมยาคมาธรมีกตังโทสังสภะปาปังวินัสสันตุบทกลณนีเมตสูตรนะคะ การนิยมัทธาโกเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมีจัสักอุชูจัสุหูชูจัสุวโจจะสามุทุอนาติมานีสันตุสกโจจัสุพระโลจะอปกิตโจจจัสัลหูกวุติสันตินทิโยจันิปโกจะอปคับโภกุเลสุอนานุคิดโธณจากขุดทางสมาเจเลกินจิเยนณวินยูปะเรอุปวะเธอยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพระวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตัติ ตสาวาถาวลาวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชมารัสกาอนุกถูราทิถาวาเยจะอทิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตาะวันตุสุขิตาตาณปโลปะลังนิกุปเพถานาติมันเยถะกัตจินังกินจิพยาโลสนาปฏิฆะสัญญาณนานยมันยศัสทุขมิเฉยยะมาตายฐานยาิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามนุลักเเ เอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมานางมังเมตตันจัสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมานังอุททางอโธจะติริยันจะอสัมภาทางอเวลังอสัปตังติดทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตะาสาวิคตามิโทเอตังสติงอันทิเถยยะพัลมะเม,มตังวิหารังอิทามาหุทิฏฐินจะอนุปคมัมมะศีละวัทเสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเคทางและหิชาตุพภะเสยยางปุณะเลตีติ การนียมัทธากรุเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมเมศจสัสกโกชูจะสูชูจะสุวโจจะสามุทุอนาติมานีสันตุสกโกจะสุพโลจะอปกคิจโจจะสันละหุกะวุติสันตินทิโยจานิปโกจกอะอปาคพโพกุเลสุอนานุคิดโทณนะจกักขุดทางสมาเจเลกินจิเยณวิญยุปะเลอุปวะเทยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสาตาภะวันตุสุขิตตตา เยเกจิป,ปานภูตัดถิตสาวาถาวราวาอนาววเสสาทีคาวาเยมหันตาวามะชิมาลสกาอนุกธูราทิศฐาวาเยจะอทิฏฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวศีวาสัพเพสตาพวันตุสุขีตาตาณปโลปลังนิกุปเพทะนาติมันเยทะกัตจีนังกินจิพยาโลสนาปฏิฆาสัญญาณัญมัญญสทุคมิเฉยยะ มาตายฐานิยังบุตรตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักษเเคเอวัมปีสัพพูเตสุมาณะสัมภาวเยอปริมานางังเมตตัญจากสัพพโลกาสมิงมาณะสัมภาวเยอปริมานาังอุทางอโทจะติลิยันจะอสัมภาทางอเวลังอสัะปตังติดทันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวะตัสสาวิคตะมิโทเอตังสติงอทิเถยะพัม,มะเมตัวิหารังอิทะมาหุ ทิฏฐิจจะอนุปคัรมมะศีละวัทเสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยาเคทางนิิชาตุกะระเสยยางผูนเลติติการณียมัทตะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมเมจะสักโกชูจะสุหูชูจะสุวโจจัสะมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุพโลจะอัปปกิจโจจะสันละหูกะวุติสันติมิโยจะนิปโกจะอัปคับโพกุเลสุอนะนุคิตโทนะจะกุดทางสมาเจเลกินจิเยนะวินยูปปเลอุปวะเธอยุง สุคิโนวาเคมิโนโหนตุสเพสัตาพระวันตุสุขีตาตานะเยเกจิปานภูตัติตาสาวาถาวรา,าวาอนาววเสสาทีคาวาเยมหันตาวามาชิมาลาสกาอนุกถุลาทิฐาวาเยจะทิฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวศีวาสาเพสัตาพระวันตุสุขีตาตาณนะปะโลปลังนิกุปเพานาติมันเยถะกัตจีนังกินจิ พยาโลสนาปฏิฆาสัญญานาัญมัญญาศาสทุคหมิเฉยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักเเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวเยอปลิมานังเมตันจะสัพโลกาสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาน,างมนาามัง,านาอ,านางอุททางอโธจะติลยันจะอสัมภาทางอเวลังอสัปปตังติดถันจะลังนิสินโนวาสยานโนวายาวะตัสสวิขตามิโต เอตังสติงอฏฐิเตยยะพระมะเมตังมิหาลังอิทามาหุทิฏฐินจะอนุปกา,มารมะศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเคธังละหิชาตุขภะเสยยังปูนาเลตีติการณียมัตถากุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมเจจะสักโกชูจะสุหุชูจะสุวโจวจะสามมุทุอนาติมานีสันตุสกโกจะสุพโลจะ อภปกิจจาะสารหูกวุติสันตินที่โยเจนิปโกจ,จะอปคบโพคกเลสุอนันุคิโทนะจะขุดทางสมา,จากเจเลกินจิเยนะวินยูปปเรอุปวะเธอยุงสุขิโนวาเคมินโนโหนตุสเพสาตาพระวันตุสุขีตัตาเยเกจิปานภูตัดิตสาวาถาวาลาวาอนวะเสสาธีคาวาเยมหันตาวามชิมาลสกาอนุกถูราทิฐาวาเยจะอทิถาเยจะทูเลวสันติอวิทูเล ภูตาวาสัมภเวสีวาสัเพสัตาภวันตุสุขิตาตานปโลปลังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจินังกินจิพยาโลสนาปติฆะสัญญานาิยมัญยาสาธุคมิเฉยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักเเเอวัมปิสัพพูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมานางังเมตันจะสัพโลกัสมิงมาณสัมภาวเยอปริมานางังอุทังอโทจะติลิยันจอสัมภาทางอเวลังอสัปตัง ติดถันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาัสาวิคตามิโทโเอตังสติงอทิเถยะพัมมะเมตังวิหารังอิทม,มาหูทิฏฐินจะอนุปรคมรมมะศีละวาทสเสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเคทางนะหิชาตุขภะเสยยังปูนะเลติติการณียมัตถากุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมเมจะสักโกชูจะสูหูชูจะสุวโจจัสะมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุพโลจะอปปกิจโจจะสารหูกะวุติ สันตินทิโยจะนิปโกจะอัปค,คัโพคุเลสุอนานุคิโทนะจกักขุดทางสมาเจาเลกินจิเยนะวินยูระเลอุปะวะเธอยุงสุขิโนวาเขมินโนโหนตุสัพเพสาตาพระวันตุสุขีตาตาเยเกจิปานภูตัดถิตสาวาถาวราวาอนัวะเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสากาอนุกัถูราทิถาวาเยจะทิฐาเยจะท,ทูเลวสันติอวิทูเล ภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตาภวันตุสุขีตาตาณะปะโลปลังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจินังกินจิพยาโลสนาปฏิฆาสัญญาณนานยมันยศาสทุขมิเฉยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักเขเเอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวาเยอปริมานางังเมตันจะสัพโลกัสมิงมานะสัมภาวาเยอปริมานังอุดทางอโทจะติลยันจะอสัมภาทางอเวลังอสัปตัง ติดทันจลังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสาวิคตามิโทเอตังสติงอธิเถยะพัมมะเมตังวิหารังอิทมาหุทิฏฐิจะอนุปครมมะสีละวาทสเสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคถังนะหิชาตุคัพพะเสยยางปุนาเลตีติการณียมัทธากุสเลนะยันตังสันตังปะทางอภิสมเมจจะสักโกชูจะสุหูชูจะสุวโจจัดสะ มุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุภโลจะอปปกิจโจจะสารหูกวุติสันตินทโยจะนิปโกจะอปคัพโพกุเลสุอนนะัณุคิตโนะจะขุดทางสมาเจาเลกินจิเยนณวิญยูปะเลอุปวะเทยุงสุกิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตัติตสาวาถาวาลาวาอนววเสสาธีคาวาเยมหันตาวามัชมารักกาอนุกถุลาธิตถา,าวาเยจะอทิตถา เยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตาพระวันตุสุขิตาตาณปโลปลังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจีนางกินจิพยาโลสนาปฏิฆาสัญญานานญมัญญาสาทุคมิเฉยยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักเเเอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมานางังเมตันจะสัพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมานางัง อุทังอโทจะติลิยันจอสัมภาทางอเวลังอสป,ปัตตังติดถันจะลังนิสินโนวาตยานโนวายาวะตัวสวิคตะมิโทเอตังสติงอธิเถยะพรหมะเม,มตังวิหารังอิทะมาหุทิถินจะอนุปคัมะสีละวาทัสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทังและหิชาตุาพพะเสยยางปุณะเลตีติการณียมัถฐากุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมจจะสักโกชูจัสุชูจะส,สุวะโจจัสมุทุอนาติมานี สันตุสโกจะสุภโลจะอภกิจโจจะสารหูกวุติสันตินทิโยจะนิปโกจะอาะคัพกุเลสุอน,นันุคิดโทนัจากขุดท,ทางสมาเจเลกินจิเยนะวินยูปะเลอุปวะเอยุงสุขินโนวาเขมิโนโหัตุสพเพสัตาพวันตุสุขิตตตาเย,ยเกจิปานภูตัติตสาวาถาวรา,าวาอนาวะเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชิมาลสกาอนุกถูลาทิฐาวาเยจะอทิฐา เยจทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตาพระวันตุสุกีตตานาปโลปลังนิกุปเพทะนาติมันเยทะกัตจีนางกินจิพยาโลสนาปฏิฆสัญญานัญมัญยสาธุคมิเฉยยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนูลักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจาสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานัง อุทางอโทจะติลิยันจะสัมภาทางอเวลังอสัปตังติดทันจลังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสาวิคตะมิโทเอตังสติงอทาทิเถยยะพรมะมเมตังวิหารังอิทามาหุทิถินจอนุปคัมมะสีละวาทัสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทางนหิชาตุพระเสยยางปุนะเลตีติ กาลนียมัตถากุสเลนะยันตังสันตังปทังอภิสมจจตจสักโกชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุพโลจะอปกิจโจจะสันละหูกะวุติสันตินทโยจะนิปโกจะอปภพโผกุเลสุอนันุคิโตนะจักขุทังสมาเจเลกินจิเยนะวินยูปะเลอุปวะเทยุงสุขินโนวาเขมิโนโหนตุสเพสสัตตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตัติ ตสาวาถาวาลาวาอนวะเส,สาทีคาวาเยมหันตาวามชิมารสกานุกถูราธิตถาวาเยจะอทิตฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสเพสัพสพตาพวันตุสุขีตาตาณนะปโลปลังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตถจีนางกินจิพยาโลสนาปฏิฆะสัญญา,น,านัญมัญญาสาทุคมิเยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุลักเเ เอวัมปีสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปลิมานางมังเมตันจะสัพพโลกสมิงมานะสัมภาวเยอปลิมานังอุดทางอโทจะตีริยันจะสัมภาทางอเวลังอสัปตังติดถันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสาวิคตมิโทเอตังสติงอธิเถยะพัมมะเมตังวิหารังอิทะมาหุทิถิญจะอนุปคร,รมมะศีละวทัทเสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทังเลหิชาตุขภะเสยยายงปุณะเลตีติ กาลนียมัทธากุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวโจจะสะมุทุอนาติมานีสันตุสกโกจะสุพโลจะอปปกิจโจจะสะระหูกะวุติสันตินทโยจะนิปโกจะอัปคัพโภกุเลสุอนานุคิโตนะจะขุดทางสมาเจเลกินจิเยนะวินยูปะเลอุปวะเธอยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสตตาพวันตุสุขีตัตตา เยเกจิปานภูตัตถิตสาวาถาวราวาอนวะวเสาทิคาวาเยมหันตาวามชิมารสกาอนุกถูลาทิฐาวาเยจะอทิฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวศีวาสัเพสัตาพระวันตุสขีตตาณปโลปลังนิกุเเทะนาติมันเยทะกัตจีนางกินจิพยาโลสนาปฏิฆาสัญญานันยมัญญาสาธุคมิเฉยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนูลักเเ เอวัมปีสัพพภูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานางมังเมตตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานางังอุทางอโทจะติลยันจะอสัมภาทางอเวลังอสัปตตังติดถันจะลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสาวิคตามิโทเอตังสติงอทิเถยยะพรมะมะเมตังวิหารังอิทามาหุทิถินจะอนุปคัมมะสีลวาทัสนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทังนหิชาตุคัพปะเสยยางปุนะเลตีติ คาถาหัวใจพยายมนะคะอันนี้เสริมไปนิดนึงค่ะโอมยะมะเทวตาสทารักขันตุสวาหา์สวาหายะนะคะคาถาท่านยมท่องแปลจบเสริมค้าขายนะคะปะโตเมตังปรลชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตานิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปรลชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตานิพพานังสุขโตจุติ ปโตเมตังปัรชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปัรชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปัรชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปัรชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติ ประตเมตังปัชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติตโตเมตังปรลชีวะนางสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติอันนี้คือไม่ต้องมีน้ำโมนำหน้านะคะค่ะต่อไปก็บทสวดแผ่เมตตาให้ตนเองนะคะค่ะอะหังสุขโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโโหมิปราศจากความทุกข์ อเวโลโหมิปัสจากเวนอัพยาปัโจโหมิปั omi, ปสจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปัสจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอตานางังปริหะรามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิด